วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Continue Trading นะครับ มือใหม่ทั้งหลายอาจจะงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ Continue Trading คือการเทรดรูปแบบที่มันอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันทำยังไงกันนะนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งอธิบายเรื่องของอ่า market structure แล้วก็ liquidity ไปนะโครงสร้างตลาดแล้วก็สภาพคล่อง อาจจะงงกันอีกนะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะเป็นเคล็ดวิชานะครับ เอามาเอามา adapt ใช้กับ continue trading ได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปดูเนื้อหากันว่าเราอ่ะจะมีวิธีการมองกราฟยังไง ดูยังไงวิธีเข้ายังไงเนี่ยไปชมกันนะครับ Continuation Trading คืออะไร Continuation Trading คือการเทรดตามแนวโน้มหลักของตลาดนะครับ เราสามารถเทรดไปตามทิศทางของตลาด จะไม่สวนเทรนด์เข้าเทรดเมื่อราคามีโอกาสเคลื่อนที่ต่อไปในทิศทางเดิม ใช้ได้กับทุกตลาด ไม่ว่าจะเป็น Forex หุ้น คริปโต อ่า Commodity Composite อะไรพวกนี้จะเทรดได้หมดนะครับ เป้าหมายของเราก็คือการเข้าเทรดที่ราคาพักตัวหรือ pullback นั่นแหละ อ่า แล้วกลับไปตามเทรนด์ตัวอย่างเช่น ตลาดขาขึ้น มองหาจุดเข้า buy ที่แนวรับ ตลาดขาลง มองหาจุดเข้า sell ที่แนวต้าน อันนี้เป็นตัวอย่างแบบ simple อย่างง่ายนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เราจะไม่เข้าออเดอร์ตอนที่มันกำลังทำรูปแบบ เจ ดี สาม องค์นะครับ เพราะว่าเราอาจจะเจอลากได้ Continuation Entrance Model หรือโมเดลการเข้าเทรดแบบ Continuation วิธีการเข้าเทรดมีความแม่นยำสูงใน สาม รูปแบบหลักก็คือ หนึ่ง Breakout บวก Retest Model นะครับ ราคาเบรกแนวต้านแล้วกลับมาทดสอบแนวรับใหม่ ใช้ได้ดีในตลาดที่มีเทรนแข็งแรงนะครับ confirm จุดเข้าด้วย price action เช่น กลืนกินพวก engulfing หรือ pin bar นะครับ เงื่อนไขการเข้า buy นะครับก็คือ ราคาทะลุแนวต้านสำคัญ เช่นทำ new high อะไรเงี้ย แล้วก็กลับลงมา retest แนวต้านที่กลายเป็นแนวรับนะครับ เกิดแท่งเทียนกลับตัวที่ bullish engulfing หรือ pin bar เข้า buy ตั้ง เอส แอล ใต้แนวรับ ตั้ง ที พี ที่แนวต้านถัดไปนะครับ ต่อไปเรามาดูเงื่อนไขการเข้า sell นะ ก็คือก็คือทำตามตรงข้ามกับ buy นั่นแหละนะครับอ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่ารูปแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นอ่า pullback อ่า pullback to key level ก็คือรอให้ราคาย่อกลับมาที่แนวรับหรือแนวต้านก่อนเข้าเทรด ปลอดภัยกว่าการไล่ราคานะครับ ใช้กับพวก Fibo Nachi อะไรพวกเนี้ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ สองร้อย ก็ได้แนวรับแนวต้านนะครับ เงื่อนไขในการเข้าเทรดของไอตัว pullback key level ก็คืออันนี้เงื่อนไขการเข้า buy นะครับ ก็คือตลาดขาขึ้นเป็น higher high แล้วก็ higher low นะครับ ราคาย่อลงมาที่แนวรับหรือ Fibo ห้าสิบ หรือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ สองร้อย ก็ได้ เกิดแท่งเทียนกลับตัวนะครับที่อ่าเป็น pin bar กลืนกินหรือ Morning Star เนี่ยครับ ก็จัดไปเลยเข้า buy ตั้ง เอส แอล ที่ใต้แนวรับ ตั้ง ที พี ที่แนวต้านถัดไปนะครับ การ sell ก็เหมือนกันทำตรงกันข้ามนะครับผม ต่อไปรูปแบบที่สามนะครับ Trend Line นะครับ Trend Line Model นะครับ ก็คือการเข้าเส้นนะตามเส้น Trend Line ที่เราตีไว้นะครับ ใช้ได้ดีในตลาดที่มีโครงสร้างเทรนที่ชัดเจนนะครับ เงื่อนไขการเข้า buy นะครับ ก็คือวาดเส้น trend line เชื่อมต่อกับจุด higher low นะครับ ราคาลงมาแตะที่ trend line แล้วเกิดการเกิดแท่งกลับตัว confirm อาร์ เอส ไอ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ หรือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ รองรับราคานะครับ เข้า buy แล้วก็ตั้ง sell ที่ใต้ trend line ตั้ง ที พี ที่แนวต้านถัดไปนะครับ การ sell ก็ทำตรงกันข้ามกับการ buy นั่นเอง Continuation Trade Example นะครับ ตัวอย่างการเทรดนะทุกคน เรามาดูตัวอย่างการเทรดจริงกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างแรกก็คือ breakout บวก retest นะครับ ตลาดอยู่ในขาขึ้นนะครับ ราคาอยู่แนวต้านที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ หรือจุดสองพันอะไรก็ว่าว่ากันไปนะครับ แล้วกลับมาทดสอบที่เดิมนะครับ เกิด bullish engulfing หรือหรือกลืนกินนะครับ กลืนกินแท่งขาขึ้นบริเวณแนวรับใหม่นะครับ ก็กดเข้า buy นะครับ ที พี ก็ตั้งที่ หนึ่งจุดสอง อ่า ที พี ก็ตั้งที่ หนึ่งจุดสอง สองร้อย อะไรเงี้ย เอส แอล ที่ต่ำกว่าจุดเข้า ยี่สิบ pip หรือ หนึ่งร้อย จุดก็ได้นะครับ กรณีเข้า sell ก็คือดูที่แนวต้านแข็งแกร่งแล้วรอ retest เช่นเดิมนะครับ ตัวอย่างที่ สอง ก็คือ pull back to key level คือตลาดเป็นขาขึ้น รอให้ราคาย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็หรือราคาลงมาแตะที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย หรือ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เกิด pin bar นะครับ บวก อาร์ เอส ไอ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เข้า buy นะครับ ตั้ง ที พี ที่แนวต้านล่าสุด เอส แอล ที่แนวรับล่าสุดนะครับผม กรณี sell ก็ดูที่ราคา pullback ไปที่แนวต้านที่แข็งแกร่งก่อนเทรดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ ก็กลยุทธ์ให้มั่นใจนะครับทำไมต้อง back test ก่อนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ากลยุทธ์ continuation เนี่ยใช้ในงานได้ใช้งานได้จริงก่อนการเทรดจริงเสมอนะครับ วิธีเทรดก็คือแล้วก็ใช้ historical data ย้อนหลัง หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ทดสอบไป ทดสอบในกลยุทธ์นี้เนี่ยใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หรือ daily นะครับ ผลลัพธ์ก็ควรจะเป็นบันทึกผลลัพธ์นะครับ win rate ควรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ risk reward ratio ควรเป็น หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ ก็ว่ากันไปดาวดาวต่ำดาวดาวนี่ก็ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้วนะครับผม ผลลัพธ์จากการทดสอบนะครับ back test ร้อยเทรดเนี่ยเราอาจจะได้ win rate หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีมากนะครับ risk reward ratio เฉลี่ยที่ หนึ่งต่อสาม กำไรระยะยาวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ลดดอดาว เพราะเรามีจุดเข้าเทรดที่ชัดเจนนั่นเองนะครับสรุปแผนและการนำไปใช้นะครับหัวใจหลักนะสำคัญของ continuation trading ก็คือข้อที่ หนึ่ง คืออย่าสวนเทรนนะครับ เทรดไปตามแนวโน้มนะครับ ก็ดูว่ามันเกิด swing high swing low lower high lower low อย่างอะไรเงี้ยเช็คไปนะครับสองนะครับ เลือกจุดเข้าเทรดที่มีโอกาสชนะสูง เช่น breakout pullback หรือ trend line นะครับ อันนี้ simple มากนะครับ บริหารความเสี่ยงนะครับ เอส แอล ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับผม backtest นะฮะกลยุทธ์ของเรานะครับ ทดสอบก่อนใช้งานจริงเสมอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใน Trading View ก็ดีหรืออะไรเราลองไปทดสอบทฤษฎีให้มัน work ก่อน แล้วค่อยไปเทรดจริงนะครับ พร้อมเทรดแล้วหรือยังทุกคนนะครับ ไปฝึกฝนกันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าโมเดลการเทรดนี้โอเคไหมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ความยาวก็ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับ ก็ผมพยายามจะอธิบาย ว่ามันคืออะไรจุดเข้าจุดออกยังไงนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทั้งในอากู Google นะครับ YouTube นะครับว่า Continue Trading อ่ะมันเป็นยังไงเนาะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะ เพื่อที่ไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ อ่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
The dog doing? What the what the dog doing? What the dog doing? What the what the dog doing? Skip it bum da da ba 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 ba.